เรื่องบนเตียงของคุณแม่ตั้งครรภ์แบบนี้ที่ปลอดภัยดีค่ะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เรื่องของบนเตียงเนี่ยก็สามารถมีได้นะคะ ถ้าเราไม่มีข้อห้ามหรือว่าข้อบ่งชี้นะคะ ที่ห้ามมีเพศสัมพันธ์กันในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่นะคะ ในช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่ตั้งครรภ์จะไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศนะคะ เพราะอาจจะมีการแพ้ท้องการเหนื่อยเพลียรู้สึกไม่สบายตัวด้วยการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายทำให้คุณแม่จะไม่มีความรู้สึกหรือไม่มีอารมณ์ทางนี้นะคะ แต่เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่2เนี่ยอารมณ์เหล่านี้รู้สึกสบายขึ้นนะคะ ก็อยากที่จะมีเรื่องบนเตียงนะคะกับคุณสามีนะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติ แต่พอเข้าสู่ไตรมาสที่3หรือว่าเดือนสุดท้ายนะคะของการตั้งครรภ์เรื่องเหล่านี้ก็จะหายไปอีกทีนึง เพราะว่าเป็นยังไงคะยิ่งท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ ร่างกายก็อวบอ้วนมากขึ้นอุ้ยอ้ายมากขึ้นท้องโตมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีเรื่องบนเตียงเนี่ยยุ่งยากมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใน1เดือนสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ตั้งครรภ์ก็เลยไม่อยากที่จะมีอะไรกับคุณสามีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบนเตียงนะคะสำหรับเรื่องบนเตียงนะคะ ที่จะปลอดภัยเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่านะคะท่าก็ต้องไม่กดทับหน้าท้องแล้วก็จะต้องไม่รุนแรง จะต้องไม่หักโหมนะคะแล้วก็จะต้องไม่มีข้อบ่งชี้ข้อห้ามขออภัยนะจะต้องไม่มีข้อห้ามนะคะ ซึ่งข้อห้ามที่คุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ควรจะมีในช่วง ตั้งครรภ์ก็คือ1ก็คือเรื่องของมีประวัติเรื่องของการแท้ง หรือเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดมาก่อน อันนี้หลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์แล้วก็ 1 เดือนสุดท้ายนะคะหรือว่าไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์ก็ควรจะเลี่ยงก่อนนะเพราะโอกาสที่เราจะมีประวัติแท้งแล้วโอกาสที่จะแท้งได้ในช่วงท้องอ่อนหรือว่าโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้ในท้องก่อนๆนะคะที่2ก็คือเรื่องของรกเกาะต่ำนะคะคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องเลือดออกคุณหมออัลตราซาวด์แล้วพบว่ารกเกาะต่ำอันนี้ก็ควรที่จะห้ามมีเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะตลอดระยะเวลาของการตั้งครรภ์ช่วงอายุครรภ์เท่าไหร่ก็ตามนะคะ ควรที่จะงดเว้นนะจะได้ปลอดภัย ถ้าไม่มีข้อห้ามอื่นๆ ไม่มีเลือดออกหรือไม่มีอย่างอื่นนะคะอันนี้คุณแม่ก็สามารถมีเรื่องบนเตียงได้กับคุณสามีนะคะ แต่สำคัญก็คืออย่าหักโหมอย่ารุนแรง แล้วก็อย่ากดทับหน้าท้องนั่นเองค่ะ